รู้ไหมใครฆ่าอาริยา
ใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
วิ่งวับได้เฮี้ยมาก
ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากไรอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ
ก็จากที่ทุกคนเห็นใน MV นะคะ จะมี การมีเรื่องราวด้วยของ MV นะคะ เหมือนทุกคนใส่เสื้อโรงเรียน CGM48 วิทยาคมด้วยเล่าเรื่องราวหน่อยมันเป็นยังไงใน MV คะนิ้ง
ก็ใน story ใน MV ใช่ไหมคะ จะเป็น feel ที่แบบวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ใกล้วันงานแล้วค่ะ แล้วเราต้องไปแสดงงานของโรงเรียนที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่วันนั้นหนูดันพลาดเองที่แบบหิวรีบอยากไปกินลูกชิ้นหน้าโรงเรียนค่ะ ก็เลยเผลอสะดุดร้าน เอ้ยไม่ใช่เผลอสะดุดบันได สะดุดลูกชิ้นหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นเราดิวกันว่าไปกินไอติมไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอ ตอนนี้อยากกินลูกชิ้น
เปลี่ยนแล้ว
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน
ในรุ่นที่สองก็ จะแบบมีแต่คนผอมๆอ่ะ หนูก็ไม่อยากอ้วนอ่ะ
ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว
หนูตั้งใจจะทำ T25 นะคะ เพราะว่าตั้งใจจะลดน้ำหนักนะคะ ต้องจัดห้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้ห้องรกมากเลย แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นไปเรียนด้วย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นพรุ่งนี้เช้าแทนละกันค่ะ
อาหารเช้าไง ต้มเลือดหมูไง
เมื่อเช้ากินต้มเลือดหมู แล้วก็กินอกไก่ แล้วก็กินข้าวกับหมูปิ้ง แล้วก็กินอุด้ง
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ก็ตอนนี้รู้สึกไหมคะ <coughs> เจ็บคอคอแห้งเต้นกันหลายเพลงมากเลยใช่ไหมเราก็อยากจะได้น้ำดื่มเย็นๆสักแก้วสองแก้วขนมอะไร
นั่นสิค่ะจะมีไหมนะ
วันนี้เรา
ขนมงั้นก็ขอน้ำหน่อยค่ะ
ถูกใจมาก
ขอบคุณค่ะสามแก้วนี่กินคนเดียวเลยเหรอคะ
ขอกินด้วย ขอแก้วหนึ่งค่ะ เฮ้ยเรามีขนมด้วยนี่
เรามีขนมด้วยขอบคุณค่ะ
อะไรดูสิ
นี่ก็มีบราวนี่ด้วยมีใครชอบกินไหมคะ
ฟ้าใสรีวิว
ฟ้าใสรีวิว แล้วก็มีขนมอีกอย่างหนึ่งก็คือซีเรียลตอนนี้พี่ชมพูก็กินไปแล้วงวาบ
อร่อย
อร่อยมาก
มีใครอยากกินอีกไหม
ฟ้าใสกินอีกฟ้าใส
ขออีก
หนูกินอีก
อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
เดี๋ยวบังคับน้องกินอย่างนี้เลย
เข้าสู่ช่วงเคียร่ารีวิว
ก็หอมสดชื่นถึงคอเลยค่ะ
เดี๋ยวเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
หมายถึงโซดา
เสียงใสเลย
เสียงใส
หมายถึงมะลิ
อ๋อ
แปลก
กินมะลิ
แปลกมีเสียงสะท้อนด้วย
ใช่ขอกินมะลิบ้างได้ไหม
มะลิกินมะลิเลยเหรอ เนี่ยมะลิบนคอพี่คนนั้นน่ะ
ว้าว
เราไม่คนกันก่อนเหรอ
รีวิวที่คนแล้ว
อ๋อโอเค
อร่อยมากจะบอกว่าตอนแรกกินไปแก้วหนึ่งแล้ว บอกว่าอยากมาซื้ออีกแก้วหนึ่งเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอแก้วพวกนี้ไปหมดเลยได้ไหมคะ เพราะว่าร้อนมาก
แต่จะบอกครั้งแรกเลยว่า roommate คนแรกคือใคร เปี่ยมมันชอบกิน และหนูอ่ะเป็นคนห่วงของกินมาก <laughs> ถึงแม้ว่าจะกินไม่หมดก็ตาม หนูก็ <laughs> เปิดเลยยอมรับเลย สมมตินี่เป็นเตียง นี่เป็นซอกตู้ หนูแอบไปอยู่ซอกตู้แล้วหันหลังให้เพื่อน แล้วก็แอบกินหมูปิ้งแบบ <laughs> ไม่ให้คนอื่นเห็น
น้ำตาไหลอะน้ำตาไหลอะ
แล้วเปี่ยมมันเป็นคนที่ชอบกินนี่เลยมากินอะไรอ่ะ มาแล้วมันมาแล้ว มันมาอยู่หลังแล้วกินหมูปิ้งก็เลยให้เพื่อนกินด้วย น้ำตาไหล น้ำตาไหล เพื่อนก็กินหมดเลย คือเปียกมาเป็นคนคือเปียกเป็นคนกินขนมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ฉากเรียกน้ำตา มาในตอนสุดท้าย
จากไก่ทอด
อ๋อที่พี่เล่าเมื่อกี้นี่นะ
เพลินมาก
กองเราเลี้ยงดีมาก โดยที่แบบว่ามีไก่ทอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันว่าจ๋าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเป็นแบบอาหารชอบรับประทานอาหารมากมากแบบ appreciate เรื่องการทำอาหารมากๆ วันนั้นน่ะคือทุกคนน่ะแบบต้องเข้าซีนเลย แต่ว่าตามหาจ๋าไม่เจอ ก็แบบก็ต้องให้พี่เขาไปตามใช่ปะจะเหมือนมันจะมีหลาย ๆ ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบพี่เขาวิ่งไปห้องนึงแต่ว่าจ๋าไปอีกห้องนึงพี่พอจ๋าไปอีกห้องนึงพี่ก็วิ่งไปห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจ๋าแบบว่าไปตักไก่อยู่ เพราะว่ามัวแต่กินไก่ทอดทำให้แบบว่ากองเราล่าช้า เพราะว่าการกินไก่ทอดของจ๋า
จะบอกว่าหนูไปทีหลังก็คือตอนที่พักเบรกกินข้าวกันอะเหมือนหนูตอนนั้นติดอะไรอยู่สักอย่างอะ ติดถ่ายอีกสักซีนถ้าจำไม่ผิดแล้วถ้าถ่ายติดซีนหนึ่งอยู่ แล้วก็เลยไปทีหลังแล้วปรากฏว่าไม่ได้กินไก่ทอดพี่เขาบอกว่าไก่ทอดหมดแล้ว ทีมงานก็ไม่ได้กินหนูก็เอาแล้วใครกินอะ member ไม่น่าจะกินไข่เยอะขนาดนั้นไอ้จ๋า พี่ไม่ได้กินไก่ทอดเพราะใครจ๋า พี่ทีมงานหลังกล้องไม่ได้กินไก่ทอดจ๋า
จ๋าจะกินเผื่อทุกคนกลัว
จ๋า
อะไรอย่างงี้
แต่ว่ามีเรื่องมากกว่านั้นนิ้งคะตอนอัด demo สเกิร์ตเป็นไงคะ
จ๋าถามพวกพี่อดกินขนมปังสังขยา
อ๋อจำได้จำได้โอ้อันนี้จำได้
ก็คือเราไปอัด demo skirt กันก่อน คือ demo skirt ของเราคือยังไม่ใช่ MV ยังไม่ใช่เสียงจริง ๆ แต่ว่าเป็นแค่ demo เพื่อเอามาให้แบบว่า member คนอื่นไปสอบไอ้นี่สอบ theater ปะ
สอบ
คือเอาให้ member คนอื่นไปสอบเอาไปสอบ theater ที่ตอนนั้นที่สอบแล้วใครจะขึ้นทีม B อะไรอย่างเงี้ย นิ่งเมาส์เลย
คือตอนนั้นซื้อมา2ถุงถุงใหญ่อะถุงแบบประมาณนี้เลยอะคือมีหลายชิ้นมากทุกคน แล้วแค่นี้ก็เลยวางเอาไว้ว่าเดี๋ยวพอเราอัดเสร็จแล้วค่อยลงมากิน
โอเค
พอเราขึ้นไปปั๊บลงมาหายเกลี้ยงทั้ง2ถุงเลยค่ะทุกคน แล้วจ๋ายืนคาปากเลยอะ ชิ้นสุดท้าย จริงๆ แต่น้องไม่รู้แต่คือ เราลงมาคือด้วยความที่เราหิวไงไอเราก็แบบเอ้ยจ้าเดินมาก็อ้าวหมดเกลี้ยง
ประเด็นคือมันอร่อยด้วยนะ
ใช่อร่อย
ตอนนั้นจำได้ว่ากินไปชิ้นหนึ่งแล้วก็น่าจะขึ้นไปอัดนั่นแหละ
อัดกันไง
ใช่แล้วคือพอลงมาน้องก็คือบอกว่าอ้าว
หมดแล้ว
ไม่รู้ หนูไปซื้อมาให้ใครหนูไม่รู้
คืองงมากแต่จะไม่รู้ได้ยังไงว่ามันมีแค่2ถุงแต่มันตั้งไว้2ถุงแค่นั้นแล้วพี่ว่าพี่จะไม่ได้กินเลยเหรอไอ้จ้า ไอ้จ้า
ไอ้จ๋าเป็นเด็กกำลังโตไง
ยกโทษให้ฉัน ได้ไหม
ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากตรงนี้หัวใจรู้สึกเอง
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตา